ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวัสอตั้ง9เก้าออากศผพันทางสถานีวิทยุกระจายเสียงตั้ง9หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากงบัญชการกองรับไทยกำลัิใช้ชัชชลัยแสงสว่างค่ะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาบอกเล่าประกอบให้กับท่านผู้ชมทา่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญตดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเพื่อนที่16สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งด่วยบรญชาการพัฒนาดำเนินการงานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนในโครงการส่งเสริมการเลี้ยงแพะในบ้านน้ำเลนหมู่4ตำบลบ้านกลางอำเภอหลมสักจังหวัดพิุบูรเพื่อเป็นการสร้างรายได้ยกระดับคุณภาพชีวิตในระดับชุมชนนักตำบลบ้านกลางอำเภอหลมสักจังหวัดพทุมพรนั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาก,การเครื่องที่4-5สำนักง,งานพัฒนาภาคสี่หน่วยปัญชาก,การาาาการพัฒนาจัดชุดประเมินสถานการณ์จำนวน5นายนะคะรถยนต์บรรทุกตรวจการจำนวน1คันออกสำรวจพื้นที่รับน้ำแม่น้ำคูคลรองบริเวณอำเภอกวนโดนจังหวัดสตูลตามแจ้งเตือนสถานการณ์อุทกภัยจากกรุ่มอุตุนิยมวิทยาโดยสถานการณ์ปัจจุบันก็มีฝนตกติดต่อกันนะคะจากการสำรวจพบว่าระดับน้ำ เพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยแต่ยังอยู่ใน,นระดับปกติทางนี้หน่วยยังคงได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและก็ประสานผู้นำชุมชนตลอดจนหน่วยงานราชการในพื้นที่เพื่อเตรียมออกให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีณพื้นที่อำเภอนพนดนจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะต่อนเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่4 1หนสำนักง,งานพัฒนาภาคหน่วยบจาก,าการพัฒนา พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธรารณภัยลดผลิตน้ำประปาสนามเข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุกภัยจากฝนตกติดต,ต่อกันนะคะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำามืตะิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนโดยการนำรถผลิตน้ำประปาสนามจำนวน1 5 0 0ลิตรพร้อมทงได้มบน,น้ำตื่นจำนวน500ขวดให้กับราชดรที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน150ครัวเรือนนามู่ีบ้านไอบาโตจำนวนโต๊เแดงและในพื้นที่ เขตเทศบาลอำเภอสุไงปาดีจังหวัดมราธิวาดนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีดนตรีักครู่ค่ะ